ขอพูดให้พวกเราฟังเกี่ยวกับเรื่องกรง ไอ ซี ยู หรือกรงสำหรับสัตว์ป่วย ไม่ว่าจะเรียกกรง ไอ ซี ยู หรือกรงพักฟื้นสัตว์ป่วยอะไรก็ตาม มันก็คือกรงที่ใช้ดูแลรักษาสัตว์ป่วยนั่นเอง กรงแบบนี้เปรียบเทียบได้กับห้องผู้ป่วยของคน คือสัตว์ที่ป่วยเนี่ยมันก็ต้องการความสะดวกแล้วก็ความมีสิ่งที่ดีสำหรับทำให้มันหายป่วยได้เร็ว เหมือนคนเหมือนกัน แต่ว่ากรงที่ใช้ในคลินิกส่วนใหญ่เนี่ยทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นกรงที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ ก็เลยอยากจะเอามาให้พวกเราดูว่ากรงที่สมบูรณ์แบบเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร อันดับแรกเลยเนี่ยสีสีเขียวอ่อนที่เราเห็นเนี่ยนะมันควรจะต้องเป็นสเตนเลสแล้วก็พื้นภายในกรงเนี่ยพื้นภายในกรงเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องเรียบนะมันจะต้องเรียบแล้วก็ไม่มีจุดสะดุดเลย เพราะว่าแน่นอนสัตว์ที่อยู่ในกรงเนี่ยมันจะต้องขับถ่าย มันจะต้องขับถ่าย การที่การที่มันขับถ่ายเนี่ยมันมันก็จะมีอุจจาระปัสสาวะอยู่ในนี้เนี่ยการที่กรงในเนี่ยมันเรียบนะมันเนี่ยเรียบโค้งมนทุกทุกจุดเลย เวลาสัตว์ขับถ่ายมาเนี่ยอุจจาระปัสสาวะมันจะไม่มีทางอุดหรืออยู่ในซอกอะไรได้เลย เพราะว่าความเรียบของกรงที่ทำมาอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเอาสัตว์ป่วยยกสัตว์ป่วยออกมาแล้วก็ทำความสะอาดนะเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาสัตว์ป่วยกลับเข้าไป มันก็จะอยู่สบายนะมันก็จะอยู่สบาย อันนี้เราก็ทำให้เห็น นอกจากนอกจากความเรียบของกรงแล้วเนี่ยกรงสเตนเลสเนี่ยมันเป็นกรงที่มีความทนทานมาก ซื้อไปใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนเหมือนใช้ได้ตลอดชีวิตเลย เพราะมันไม่เป็นสนิม แล้วสเตนเลสก็มีความแข็งแรงทนทานมาก เทียบกับกรงเหล็กหรือกรงซี่ลวดทั่วไป ซึ่งพอเป็นสนิมแล้วมันก็หมดอายุการใช้งาน โดยสภาพของมัน แต่กรงสเตนเลสเนี่ยยังใช้ได้อีกนานทีนี้ระบบกรงเนี่ยอยากจะพูดให้พวกเราฟังรวมทั้งบาสที่ออกแบบด้วยนะ กรงเนี่ยเราควรจะปิดมีฝาปิดเนี่ยปิดแล้วทึบ ฝาที่ปิดนี่ก็ควรจะมีเป็นอะคริลิกมองเห็นข้างในได้ แล้วก็ควรจะมีคล้ายๆเป็นยางอะคริลิกที่ขอบฝาเนี่ยเวลาปิดฝาอะคริลิกมาแล้วมันจะได้สนิทอากาศจะได้เข้าออกไม่ได้ ไม่ต้องถึงกับปิดแล้วทนความดันได้นะ ปิดแล้วก็ให้ล็อกได้แล้วกัน การที่เราปิดให้มันทึบก็เพราะว่า สัตว์ป่วยเนี่ยสัตว์ที่ป่วยเนี่ย มันไม่เราไม่อยากให้มันรับเชื้อจากภายนอกเข้าไป แล้วถ้าเกิดสัตว์ที่ป่วยเนี่ยเป็นเป็นเชื้อโรคร้ายแรงเช่นเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า หรือเชื้อโรคที่มันติดคนได้ เราก็ไม่อยากให้เชื้อมันกระจายออกมา งั้นเราก็จะปิดกรงนี้ให้ทึบ แต่เมื่อปิดทึบแล้วเนี่ย สัตว์จะต้องอยู่สบายนะ ในกรงนี้ต้องปรับอุณหภูมิได้เราก็จะเอาตัว ตัวปรับ เนี่ยเนี่ยตัวปรับไอ้นี้ อุณหภูมิเรา เนี่ยที่ที่เป็นตัวปรับที่เราใช้เนี่ย โดยเอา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 ผ้าที่มัน มีท่อน้ำไหลวนเนี่ย ระบบน้ำหมุนวนเนี่ย มันดีมากเพราะว่ามันให้อุณหภูมิที่ ที่ดีเฉลี่ยดี เราไม่ต้องเอาไปไว้ข้างในแต่เราพันไว้นอกรอบกรงเพื่อแล้วก็ตั้งอุณหภูมิให้มันอุ่น สัตว์ก็จะนอนอุ่นสบายหรือหรือเย็นสบายขึ้นอยู่กับเราปรับนะเอาไว้นอกกรงพันไว้พันไว้ ริมนอกกรงนี้ ก่อนที่จะเอาสัตว์เข้าไปเราก็อาจจะต้องเปิด เป็นระยะเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงให้มันอุ่นดีแล้วก็สัตว์ค่อยเข้าไป เสร็จแล้วเนี่ยในเมื่อในนี้มันปิดทึบเนี่ยอากาศที่สัตว์หายใจออกมาเนี่ยมันก็จะมี คาร์บอนไดออกไซด์ออกมาด้วย เราก็จะมีตัวดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ก็ทำเป็นกล่องหรือทำเป็นท่อ แล้วก็ใส่สาร ดูดซับแบบที่เราใช้กับเครื่องดมยาสลบ แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศนะ ผ่านเข้าไปแล้วก็พ่นกลับออกมาในกรงนั่นแหละหมุนวนอยู่อย่างนั้นนะ กรงนี่เป็นกรงที่ปิดทึบ อากาศที่สัตว์หายใจเข้าไปเนี่ย มันจะหายใจออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะหายใจออกซิเจนออกกลับออกมาอีกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ คือมันจะมันจะเอาออกซิเจนไปใช้แค่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วนไนโตรเจนที่ปนอยู่ในอากาศเนี่ยหายใจเข้าไปเท่าไหร่ก็ออกมาเท่านั้น และการที่เราดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เอาไว้เนี่ยมันจะทำให้สัตว์ไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อหายใจเอาอากาศปนกัด อากาศเนี่ยวนกลับเข้าไปใหม่ แต่เนื่องจากอากาศที่วนกลับเข้าไปใหม่เนี่ยมันมีออกซิเจนน้อยลง เราก็จะมีถังออกซิเจนเนี่ยที่เราเปิดในอัตราไหล เพื่อไปชดเชยออกซิเจนที่หายไป เราก็คำนวณออกมาว่าควรจะเปิดที่กี่ลิตรต่อนาที จากที่เราคำนวณเนี่ยที่ประมาณสองลิตรต่อนาทีเนี่ยเหลือเฟือหรือหนึ่งลิตรต่อนาทีขึ้นอยู่กับการคำนวณ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ เกที่เราดู ที่เราติดเกออกซิเจนเนี่ย ว่ามันได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ใน ใน ขอบเขตนี้ก็แสดงว่าข้างในเนี่ยมีออกซิเจนหมุนเวียนอยู่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีมากเลย และการที่ใช้ออกซิเจนเราเข้าไปหมุนวนเนี่ยมันจะลดความชื้นลงได้ด้วย ความชื้นที่มันหายใจออกมาก็จะถูกดูดซับด้วยกล่องตัวนี้ เมื่อกล่องตัวนี้การดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มันอิ่มตัวหรือหรือความชื้นมันอิ่มตัวแล้วก็เอาออกมาเปลี่ยนใหม่ได้นะออกซิเจนเราก็จะใช้เป็นถังอย่างนี้ฝีเข้าไป หรือจะใช้เป็นกระติกใบเล็กๆของเราก็ได้ กระติกใบเล็กๆเราขนาด สองร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยสามารถใช้กับสัตว์ได้ตั้งหลายชั่วโมง อย่างน้อยก็ สองถึงสาม ชั่วโมง หรืออาจจะกว่านั้นนะเรามีกระติกขนาดถึงห้าลิตรเลยจะอาจจะใช้ได้เป็นวัน ส่วนช่องนี่เราก็ทำเป็นช่องสำหรับเปิด แต่ว่าปิดปิดสนิทได้นะสำหรับใส่อาหารใส่น้ำเข้าไป เพื่อเติมให้กับสัตว์ โดยที่เราไม่ต้องเปิดประตูใหญ่ ไม่ต้องเปิดหน้าหน้าต่างใหญ่ ส่วนอันนี้เราก็ทำเป็นเป็นเก เกนี่ก็ควรจะมีวัดออกซิเจน แล้วอยากจะรู้ออกซิเจนข้างในเนี่ย มันเพียงพอไหม ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหม แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็ควรจะมีน้อย หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือต่ำกว่านั้น เราก็จะดูจากเก แล้วเราก็จะมีวัดอุณหภูมิ ความชื้น ความชื้นยิ่งปกติความชื้นบ้านเราเนี่ยสูงนะ ทำให้สัตว์หรือคนเนี่ยรู้สึกเหงื่อออกแล้วรู้สึกเหนียวตัวแล้วไม่สบาย แต่ความชื้นที่เราใช้ออกซิเจนฝีเข้าไปแล้วก็ใช้ตัวดูดซับเนี่ยมันจะทำให้ความชื้นเนี่ยตกลง อาจจะเหลือแค่ประมาณ ห้าสิบ มันจะทำให้สัตว์รู้สึกสบาย อุณหภูมิก็อยู่ที่ตัวสัตว์อยู่ที่ในดุลพิจารณาของสัตวแพทย์ ถ้าเขาเห็นว่าสัตว์มีไข้อาจจะต้องปรับอุณหภูมิให้สูงนิดนึง หรือถ้าสัตว์ปกติอยากให้มันอยู่เย็นก็ปรับให้เย็นได้นะ การที่สัตว์อยู่สบายเนี่ย มันก็จะทำให้อาการป่วยการหายของสัตว์เนี่ยการรักษาเนี่ยได้ผลดี ได้ผลดีมาก แล้วกรงเนี่ยก็เหมือนกับห้องห้องพักของคนป่วยในโรงพยาบาลเนี่ย มันมีความจำเป็นในการรักษามาก สัตวแพทย์ทุกคลินิก สัตวแพทย์ทุกคนเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะได้กรงแบบนี้ เมืองนอกขายราคาแพงมาก แต่เนื่องจากเราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ในราคาที่ถูก แต่ได้คุณภาพที่ดีนะเราก็เลยอยากจะให้บาสเนี่ยทดลองออกแบบเป็นกรงมาดูก่อน แล้วก็เอาฝามาปิด แล้วก็ติดตั้งระบบออกซิเจน ติดตั้งระบบดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ติดตั้งระบบให้ความอุ่นความเย็นนะ แล้วก็ติดตั้งเก เกนี่เราก็เดี๋ยวก็หาซื้อมาจาก Lazada หรือทั่วไปก็มีเยอะแยะนะ แล้วก็เอามาทดสอบดู เราทำกรงขนาดกลาง เพราะว่ามันสามารถใช้กับสุนัขเล็กก็ได้ สุนัขกลางก็ได้ ทำมาทดลองดูเอาไปทดลองที่คลินิกของคุณหมอนพกิจ หรือคุณหมอนองหรือลูกค้ารายใดที่เราพอคุยกันได้ เราบอกว่ากรงนี่มันเป็นต้นแบบนะ เราอยากจะเอามาทดสอบดู แต่จะทำให้มันสวยงามออกแบบให้สวยงามเลิศเลอสวยหรูยังไงมันทำได้อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะจ้างคนที่เขาออกแบบทำให้มันสวยอันนั้นทำได้ แต่เราทำมาใช้งานเพื่อทดสอบดูก่อน นะ อันนี้ก็ มาพูดให้พวกเราฟังรวมทั้งทีมงานบาสทีมงานเต็มตุ้ม ตี ได้รู้ว่า กรงพวกนี้มีความจำเป็นมาก แล้วก็บอกได้เลยว่าราคามันไม่ถูกแน่นอน เราเคยทำกรงแบบนี้ออกมา ขนาดใหญ่เนี่ยขายตั้ง เป็น <coughs> สองสามแสนบาทขึ้นไป เมืองนอกถ้าเป็นกรงที่ทำได้อย่างนี้เนี่ยนะ มีระบบอย่างนี้นะ ใบนึงต้องเหยียบเหยียบชุดหนึ่งเป็นล้านน่ะอย่างที่ญี่ปุ่น หรือต่างประเทศที่เขาทำมา ทีนี้วิธีทำเนี่ย วิธีการการให้บริการของเราเนี่ยเราก็จะเอากรงนี่แหละไปให้คลินิกใช้ ให้เช่า เพราะมันเป็นของใหม่ เขาก็ไม่มั่นใจว่าของเราดีจริงหรือเปล่า แต่เราต้องไปทดสอบที่คลินิกหมอเก่ง หมอหน่องหรือลูกค้าที่เรารู้จักสนิท ให้มั่นใจซะก่อนนะก่อนที่จะเอาไป ขายให้กับลูกค้า แล้วถ้ามันดีนะเราทดสอบแล้วดีเราไปให้ลูกค้าใช้มันต้องดีแน่นอน แต่มีข้อแม้อยู่อย่างว่า ลูกค้าเนี่ยเวลาสัตว์มันมันขับถ่ายเนี่ย เราจะต้องทำความสะอาดนะไม่ใช่พอมันขับถ่ายแล้วก็ปล่อยให้มัน นอนนอนจมขี้เยี่ยวอย่างนั้นไม่ดีแน่ ตอนตอนที่เราจะทำความสะอาดเราก็ต้องเปิด หน้าต่างเปิดฝาปิดอันใหญ่ออกมาทำความสะอาด อาจจะวันหนึ่งครั้งหนึ่ง ส่วนเวลาเติมน้ำเติมอาหารอาจจะเติมได้หลายครั้งก็ผ่านทางช่องนี้เราก็ปิดเอาการที่เราเอาไปลูกค้าเช่าเนี่ยมีข้อดี ข้อหนึ่ง ลูกค้าไม่ต้องซื้อ เพราะมันแพง ไม่ต้องลงทุนใช้เงินมาก ข้อสองถ้ามันดีจริงลูกค้าอยากได้แน่นอน ข้อสามก็คือ เวลามันใช้งานเนี่ยบางทีมันอาจจะมีอะไร ชำรุดเสียหายหรือทำงานได้ไม่ดี เราก็ต้องไปซ่อมบำรุงให้ลูกค้า การที่ลูกค้าไม่ต้องซื้อขาดไปเนี่ยเป็นข้อดีของเขานะ เพราะมันเสียเนี่ยเราไปซ่อมบำรุงให้ฟรี เราก็ไปพิจารณาดูว่าเราจะคิดค่าเช่าเขาเท่าไหร่ แล้วลูกค้าก็สามารถที่จะ เรียกกรงเนี่ย เรามีสามขนาด จะเอากี่กรงก็ได้ ขึ้นอยู่กับ เขามีสัตว์ป่วยกี่ตัว แต่ถ้าเวลาเขาซื้อเนี่ยเขาต้องซื้อ เยอะมากเลย แล้วเวลาสัตว์ป่วยน้อยเขาก็ ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเช่าเนี่ยสัตว์มากก็สั่งมากสัตว์น้อยก็สั่งน้อยเขาก็ประหยัด และอีกอย่างหนึ่งกรงพวกเนี้ย ทางคลินิกสามารถให้เจ้าของสัตว์เนี่ย เช่าแล้วเอาไปใช้ที่บ้าน ไปดูแล พักฟื้นต่อที่บ้าน เช่นสุนัขที่ผ่าตัดเนี่ยบางทีอาจจะต้องไปดูแลพักฟื้นกันเป็นสิบวัน ถ้าเขาไม่อยากอยู่ที่ คลินิกซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงก็เอาไปดูแลที่บ้านได้ โดยเสียค่าเช่ากรงไปเราก็ไปติดตั้งให้ ทางบริษัทเราก็ไปติดตั้งให้ในนามของคลินิกนั้นๆเลย แล้วก็ไปดูแลซ่อมบำรุงให้ด้วย แล้วก็ระบบออกซิเจนเราก็ไปติดตั้งให้ด้วย นะสัตว์ป่วยก็จะมีออกซิเจนเหมือนคนป่วยเลย นะอาจจะเป็นถังสามสิบลิตรหรืออาจจะเป็นถังขนาดเล็ก เอาไปติดตั้งให้ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของการใช้งาน เราเชื่อว่าการที่เราค้นคิดพัฒนาทำกรงนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วทดลองแล้วใช้ได้ผลดีเนี่ย ทุกคลินิกต้องใช้แน่นอนเพราะมันเป็นความจำเป็นในการ รักษาสัตว์ให้หาย สัตว์มันจะต้องอยู่สบาย เมื่อสัตว์มันอยู่สบายเนี่ยอาการป่วยมันก็จะหายเร็ว แล้วถึงจุดนั้นเนี่ย สินค้าและบริการเราก็จะเป็นที่ต้องการของทุกคลินิก นะ ก็เลยเอามาพูดให้พวกเราฟัง ถึงรายละเอียดและวิธีการของมัน นะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามได้นะ ตอนนี้เราก็กำลังให้บาสออกแบบ แล้วก็ ทำต้นแบบออกมาดู ก็คิดว่าคงจะใช้เวลาประมาณสัก น่าจะไม่นานอาจจะสักสองอาทิตย์ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทดลองก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่เรา ให้บาสดูนะอาจจะทำเป็นกลอน เปิดขึ้นข้างบนอย่างนี้ เปิดขึ้นข้างบนอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็สามารถที่จะถอดออกได้ด้วยนะ ไอ้ฝาฝาเนี่ย สามารถที่จะถอดออกได้ด้วย เนี่ยสามารถที่จะถอดออกไปได้เลย เนี่ย เนี่ย เปิดแล้วก็ถอดออกไปได้เลยเพื่อให้ให้การเอาสัตว์ป่วยออกมา ทำความสะอาดเนี่ย ทำได้ง่าย เนี่ยทำได้ง่ายพอเราถอดออกไปปุ๊บ เนี่ยการเคลื่อนย้ายสัตว์ออกมาข้างนอกเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายแล้ว แล้วเราก็ทำความสะอาด นะทำเอ่อแล้วก็ทำความสะอาดตัวสัตว์ แล้วก็ทำความสะอาด ในกรงฆ่าเชื้อให้ดี เสร็จแล้วก็เอาสัตว์กลับเข้าไปอย่างเดิม ก็เหมือนกับที่พยาบาลทำกับผู้ป่วยที่โรงพยาบาล ยังไงอย่างนั้น เนี่ย การ การเจ็บป่วยการอะไรมันก็จะหายได้ไว นะ อันนี้เป็น เป็นวิธีการที่สัตวแพทย์อยากได้ทุกคน แต่มันไม่มีใครทำมาให้เขา เราเนี่ยจะทำให้เขา ทั้งสินค้าทั้งกรงตัวนี้และบริการ และบริการซ่อมบำรุงและไปติดตั้งให้ด้วยพร้อมทั้งมีระบบออกซิเจนให้เสร็จ แล้วระบบออกซิเจนเราเนี่ยมันก็มีแรงดันถ้าเขาจะต้องพ่นยา กรงนี้มันเป็นกรงปิดทึบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าจะพ่นยาก็สามารถติดตั้งชุดพ่นยาเข้าไปได้โดยใช้แรงดันจากถังออกซิเจนของเราเนี่ย มาดันและพ่นยาเข้าไป นะ อีกอันหนึ่งที่เราคิดอยากจะให้พวกเราทำก็คือติดตั้งกล้องวงจรปิด เป็นเหมือนกล้องแคมรา ดิจิตอล ซึ่งราคาไม่แพงเลยตัวเล็กๆเนี่ยติดเอาไว้ เพื่อให้หมอ หรือเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์เนี่ยเขาได้ดู อาการของมันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง และอย่างกล้องที่ติดตัวเนี่ย ถ้าอยู่ที่คลินิกนะ กรงอันหนึ่งก็กล้องอันหนึ่ง มันสามารถที่จะทำให้เจ้าของสัตว์เนี่ยเจ้าของสัตว์ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย เขารักสุนัขเขา เขาไม่ต้องมาเยี่ยมทุกวันเขาดูผ่านกล้องวงจรปิดได้ นะ ก็ให้โค้ดไปว่ามีกล้องวงจรปิดเขาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมอาการ แล้วเขาก็จะมาเห็น ว่าคลินิกนี้โอ้โหมีการดูแลรักษาอย่างดี มีกรงอย่างดีมีระบบอย่างดี เห็นอาการมันดีขึ้นทุกวัน นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในขณะทำความสะอาดเอาสัตว์ออกมาทำความสะอาดถ้ามีการ ดูจากกล้องวงจรปิดด้วยเขาก็จะยิ่งประทับใจใหญ่ ว่าโอเคทำดีมาก คือทุกวันนี้จะมีการเคลื่อนย้ายสัตว์ป่วยออกมา เพื่อทำความสะอาด ทั้งตัวสัตว์และในกรงเมื่อเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ย เนื่องจากกรงมันเรียบเนี่ยกรงเรามันจะเรียบ สนิทดีมาก แล้วไม่มีรอยจุดสะดุดเลยเนี่ยเนี่ย มันก็จะทำให้เรียบสนิทอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้การทำความสะอาดเนี่ยหมดจด เข้าไปข้างในก็จะไม่มีกลิ่นเลย ปกติเนี่ยเวลาเราเข้าไปในคลินิกสัตวแพทย์ที่เป็นกรงพวกนี้ กลิ่นจะเหม็นมากเพราะอุจจาระปัสสาวะที่อยู่ในกรง ทำยังไงก็ ไม่หมดจดเพราะกรงที่เขาใช้มันไม่ใช่กรงแบบเรา มันเป็นกรงที่มีการเชื่อมมีช่องต่อรอยต่อ ปัสสาวะอุจจาระที่ไปอุดเอาไว้ มันจะส่งกลิ่นเหม็นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นกรงธรรมดาที่เป็นซี่ๆเป็นซี่ลวด แล้วก็มีถาดขี้เยี่ยวอยู่ข้างล่างอันนั้นยิ่งแล้วหนักเลย ส่งกลิ่นเหม็นมากสังเกตดูกรงนี่เราจะไม่มีถาดรองอุจจาระปัสสาวะข้างล่าง นะเพราะเราจะบังคับให้ สัตวแพทย์เนี่ยหรือผู้ผู้ดูแลเนี่ยที่คลินิกเนี่ย ทำความสะอาดสัตว์ทุกครั้งที่มีการขับถ่าย ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของเขาเหมือนกับพยาบาลที่ต้องมาดูแลผู้ป่วยที่เตียง คงไม่ยอมให้ผู้ป่วยอุจจาระปัสสาวะแล้วนอนจม อยู่ที่เตียงหรอกอันนั้นไม่ดีแน่ อันนี้ก็เหมือนกัน สำหรับเจ้าของสัตว์เนี่ยที่เขาเอาสุนัขป่วยไปรักษาเขาเห็นแบบเนี้ย เขาต้องชอบมาก แล้วก็การดูแลแบบนี้ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายแพงสักนิดหนึ่ง สมมติว่ากรงปกติทั่วไปเขาคิดวันละสี่ร้อยบาท แบบนี้อาจจะคิดวันละ หกร้อยบาทเขาก็ยินดีที่จะจ่าย เพราะว่าสัตว์เนี่ยป่วยเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ สี่ห้า วัน เพิ่มขึ้นมาอีกวันละสองร้อย ก็ เจ็ดแปดร้อย แปดเก้าร้อยหรือพันหนึ่ง กับอาการสัตว์ป่วยที่ดี มันมันคุ้มค่ามาก เทียบกับการรักษา ครั้งครั้งหนึ่งเนี่ยตั้งหลายพันบาท แต่ว่าการใช้กรงที่ดีเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมาแค่พันบาท แต่การรักษาแล้ว ความ ความสะดวกสบายของสัตว์ป่วยมันดีมาก เจ้าของก็จะพอใจ ก็สรุปก็คือว่าการใช้กรง ต้องเป็นเรื่องที่ดีแน่นอน แล้วก็ เราจะต้องทำและต้องพัฒนาต่อเนื่องเราไม่หยุด ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุดนะ ถึงแม้เราจะทำออกมาแล้วพอใช้ได้ เราก็จะต้องมีการพัฒนา ทั้งรูปแบบให้ออกแบบให้มันสวยงาม และฟังก์ชันในการใช้งานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ให้มันสะดวก แล้วจากที่เรามีบริการไปซ่อมบำรุงไปไปพบลูกค้าบ่อยๆฝากรงเสียบานพับเสียออกซิเจนหมดไปเติมให้ เครื่องให้ความอบอุ่นเสีย ไปทำให้ เครื่องดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ โซดาไลม์หมดไปเติมให้ มันก็จะทำให้มีความผูกพัน เขาก็จะได้ใช้ของดี ราคาถูก การรักษาสัตว์ก็จะดี เจ้าของสัตว์ก็พอใจ หมอก็พอใจ เราก็จะได้มีธุรกิจ นะมีงานมีรายได้ทำกัน ทั้งทั้งทางทีมงานช่างและทีมงานขาย จึงอยากจะ พูดให้ฟังแล้วก็ทำมาให้ดู อย่างละเอียดก็อยากจะให้พวกเราได้ได้ดูแล้วเอามาทบทวนกันนะ